เฮ้ย อีกรอบว่ะ มา เล่นกันครับ เชสคอมเมน ไป มาขึ้น มาขึ้นดิ โคนขึ้นครับ โคนขึ้น เม็ดขึ้น เหลือจอนะครับ คุณเขาหนีไปทางด้านนู้นว่ะ ไป เม็ดไปครับ ทิมขึ้นไปครับ กินไปเลยครับผม โอเค เอาไงดี ดันขึ้นไปเสีย2นะครับ ส่วนตัวนี้กินเสียเบี้ยไป ดันตัวนี้ขึ้นไป มาไปครับ โอ้ เขาให้เราทิมเบี้ยสูงเอาเลยครับ ทิมเลย กินครับ เดี๋ยว เราดันตัวนี้ดีกว่า เราดันตัวนี้ครับ เราดันตัวนี้ เม็ดเข้าไปตัวนู้น ผมเอามาขึ้นเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม โอเค เขาน่าจะไปตีฝั่งนู้นแล้วละ โอเค ไปครับ หนีครับผม ไปเจาะฝั่งนู้นไว้ อ่ะ เต็มตัวเลยแล้วกัน เจาะมา support หรอ นั่นแน่ ไม่ยอมด้วยเว้ย ไปครับ ม้าหมุนนิดนึง ไป โขนขึ้น โอเค ได้เวลากินแล้ว กินตัวที่1นะครับ ไปกระเถิบหน่อยดีกว่า เอามาไปตัวนั้น ติดโคนนะเนี่ย ทิมลองดูท่านผู้ชม ลองทิมตัวนี้ดูครับ กินครับผม เราทิมเม็ดได้หนึ่งที ทิมเม็ดนะครับ โอเคไว้ครับ สอง มาโดดมาสองที แป๊บหนึ่งนะโดดมาทำอะไรได้บ้าง กินเบี้ยสองนั่นเหรอ อาจจะโดดลงรูนะลงบ่อ ไม่รู้เหมือนกันปะโดดมาตานี้ดีกว่า โอเค ตัวนั้นตัวนี้ ลูกกินมา ทิ่มขึ้นไปเนี่ยมันจะได้ไหมเนี่ย ผมลองมาจอดตรงนี้หน่อยดีกว่า เผื่อเขาอยากจะทำอะไรนะครับ เขาโดดไปตานั้น โอเค ป่ะตบเบี้ยดีกว่า โดดไปตาเดิมกินเบี้ยฟรีหนึ่งทีไหม ดูก่อนทำอะไรได้บ้างไหม กินเบี้ยหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะไปกดโคนเขานะครับ กินก่อนหนึ่งตัว ไป กดโคนหน่อย เขาลุกเราได้หนึ่งทีนะครับ โอเคไป ถอนตัวนี้มานิดนึง ไปครับ มาไป ไปกันหลายๆตัวหน่อย ต่อโคนเหรอ ต่อเรือนะครับ ต่อเลยดีไหม ยังแล้วกันนะท่านผู้ชม ยังแล้วกันยังไม่ต่อแล้วกัน ชักลงมาด้านล่างนะครับ โอเค มาไล่ม้าเราอีก โดดขึ้นไป ไม่มีผลอะไรนี่หว่า ปะถอยลงมา ยังทำอะไรไม่ได้ จะไปกินตัวเบี้ยเรานะครับ ไปครับ กินเบี้ยเหมือนกัน โดดมาไปตามนั้น เราก็โดดบ้างดีครับ เอาเม็ดแรกครับ ลุกกินเรือไปทีนึงก่อนดีกว่า กินเรือครับ ดันขึ้นไปตรงๆแล้วนะครับ กินเรือครับ โอเค ลุกไปเลย ซ้ำ เอาโคนปิดไหม โคนปิดนะครับ ไปครับ ม้าม้วนลงมา ดันขึ้นไปถึงตานะครับ กินโคนตัวนี้ดีกว่า เอาเรือไปผูก ก็เถิบมาตรงนี้แล้วกันนะครับ กินมากินมา โอเค ลุกกินไปทีหนึ่งดีไหมท่านผู้ชม ลุกทีหนึ่งเขาหนีไปไหนเนี่ยเขาต้องเอาโคนปิดใช่ไหม ลุกไปหนึ่งทีครับ โอเค กินเลยครับ กินม้าก่อนนะครับ ชักเรือลงมาครับ กินเบี้ยครับ กินเลย โอเค